สวัสดีครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยและก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ บรรยากาศตลาด ค้าผักสดนะครับผมนะครับ สมุนไพรหนึ่งครับผมร้านอ้วนมาลีตลาดไทจำหน่ายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำใหม่สดทุกวันนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะนะครับผม ร้านอ้วนมาลีตลาดไทจำหน่ายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำใหม่สดทุกวันนะครับผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับหน้าจอได้เลยนะครับ เอาอะไรครับพี่ถามได้ครับ เอาอะไรครับ
มีแต่ถุงใหญ่ๆเลย
อ๋อนี่ไงเนี่ยไงเนี่ย50 บาท50 บาท ลูกหรือว่าใบข้างบนนะ20 30
ก็คือว่ามันเยอะ
นี่ไงแบบนี้ก็ได้เยอะแยะ แบบปลีกก็มีแบบส่งก็มีครับผมนะครับนี่ครับ ร้านอ้วนมาลีตลาดไทขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำเครื่องพริกแกงที่ใหญ่ และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทนี้ครับ ตะไคร้โลละ25 บาท เครื่องต้มยำชุดละ25 บาทนะครับข่าอ่อน50 บาท ผิวมะกรูด50 บาทข่าแก่35ขิง50นะครับขมิ้น40กระชาย50 บาท สวยสดงดงามครับผมนะครับนี่ครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง ร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับ ขายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำใหม่สดทุกวันนะครับ ผม เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะจ้านะครับผม วันนี้ก็ วันพฤหัสบดีนะครับ ผมที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราช 2568 ครับผมนะครับ ร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับ ผมยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ผมนะครับ ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับนี่ครับผม ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆนะครับ ผม ที่ร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับ ผมนะครับ อันนี้เป็นข่าแก่นะครับ ผมข่าแก่สวยๆนี่ครับ ผมต้มยำบดพริกแกงได้ครับ ผมนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ผมอันนี้เป็นหัวไพรนะครับ ผมนะครับหัวไพร ราชินีสมุนไพรนะครับ หัวไพร นี่สแกนปุ๊บจ่ายปั๊บนะครับ ผมร้านอ้วนมาลีตลาดไทครับ ผมนี่ครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นตะไคร้เกษตรสวยๆนะครับ ผมนี่ครับ ผมคัดเกรดส่งนอกนี่หัวใหญ่ๆหัวโตๆครับ ผมนะครับนี่ครับ ใหญ่มากสวยมากนะครับ ตะไคร้เกษตรคัดเกรดส่งนอกร้านอ้วนมาลีตลาดไทครับผมนะครับ จำหน่ายข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำใหม่สดทุกวันนะครับ ผมเบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับ ผมนะครับ ผมนี่ครับ นี่เป็นใบมะกรูดครับผมนะครับ สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับ ผมนี่ครับ ผม ขายวันหนึ่งรับเป็นตันนะครับ หลาย ๆ ตันนะครับ ผมนะครับ บริการ 24 ชั่วโมง ตลาดไทไม่เคยหลับครับผมนะครับ 27 ปีเต็มๆครับ ผม กับอาชีพพ่อค้า ของร้านอ้วนมาลีตลาดไทนะครับ ชื่อนี้การันตีนะครับ ผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการนะครับ เครื่องพริกแกงนะครับเครื่องต้มยำหรือว่าจะเป็นข่าอ่อนข่าแก่ ตะไคร้เกษตรหรือตะไคร้บ้านบดพริกแกงหรือว่าจะเป็นใบมะกรูดหรือว่าจะเป็นหัวไพรกระชายขมิ้นสดหรือว่าจะเป็นใบเตยหอมนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ร้านอ้วนมาลีตลาดไทยยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับตลาดไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ ช่องอ้วนมาลีสตอรี่พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆนะครับผมที่ร้านอ้วนมาลีตลาดไทย ก็จะมีทีมงานน้องๆครับร้านอ้วนมาลีตลาดไทยยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับนี่ครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ